สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ ชุดนี้ก็จะมา นำเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางของอาจารย์ ถวัลย์นะครับ แล้วก็เป็นชุดเต็มของอาจารย์สมานเลยนะครับ รวบรวมไว้ สองสำนักนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็ เข้ามารับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มที่ชุดแรกครับ ชุดเด็ดของ อาจารย์ถวัลย์นะครับ หลักร้อยหลักสิบหน่วยบนครับสองตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพิ่งหลุดไปมันหมาดงวดก่อนหน้านี้นะครับ แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็กลับเข้ามาเดินดีสองตัวเลยครับ งวดนี้ร้อยสิบหน่วยบน สูตรเด็ดของอาจารย์ถวัลย์ให้สี่กับห้าครับมาอย่างน้อยหนึ่งตัว มาดูหลักหน่วยบน ของอาจารย์ถวัลย์สูตรนี้ครับ ตัวเลขเหลือไม่เยอะครับสูตรนี้ มีตัวเลขห้า แปด หนึ่ง สี่ และก็สาม ส่วนตัวเลขหลักหลักสิบบนตัวนี้ของอาจารย์ถวัลย์ มีตัวเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ และก็ห้า มาดูเลขหลักร้อยบนสูตรนี้ของอาจารย์ถวัลย์ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ตัดออกแล้วเหลือน้อยชุดจริงๆนะครับ หลักร้อยบนของอาจารย์ถวัลย์สูตรนี้ก็จะเหลือห้า แปด หนึ่ง สาม และก็หก มาดูแนวทางแต้มรวมสิบหน่วยบนนะครับเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยนะครับ อาจารย์ถวัลย์ให้แปดตัวเลขครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด และก็เก้า มาดูแนวทางเลขหลักหน่วยล่างกันบ้างครับ อาจารย์ถวัลย์ให้มา แปดตัวเลขนะครับหลักหน่วยล่างมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาดูแนวทางหลักสิบล่าง ของอาจารย์ถวัลย์กันต่อครับหลักสิบล่างอาจารย์ถวัลย์ให้ตัวเลขมาแปดตัวเลขเช่นกันครับมีหก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ และก็เจ็ด มาดูของอาจารย์สมานกันเลยนะครับทีนี้ของอาจารย์ถวัลย์จบไปแล้วครับแค่นั้นครับนำมาเพิ่มเติมเฉยๆเพราะว่า คลิปก่อนก็ได้ลงไปแล้ว นะครับเลขเด่นล่างนะครับชุดนี้ของอาจารย์สมาน มีสาม ห้า หก และก็เจ็ด มาอย่างน้อยหนึ่งตัว มาดูเลขดับหลักสิบล่างสองตัวครับของอาจารย์สมาน สูตรนี้วันนี้ให้สี่กับหกนะครับดับหลักสิบล่าง ตัวเลขดับหลักหน่วยล่างของอาจารย์สมาน สูตรนี้วันนี้ดับหลักหน่วยล่างให้สามกับ แปดนะครับ มาดูสูตรตัวเลขดับล่างทุกหลักนะครับของอาจารย์สมานวันนี้ให้ตัวเลขศูนย์นะครับไม่มาสิบหน่วยล่างเลยสูตรนี้ อีกสองสูตรครับชุดตัวเลข ดับล่างนะครับสิบหน่วยล่างไม่เห็นไม่มาให้เห็นเลยนะครับสองสูตรนี้ให้เก้ากับหนึ่งนะครับ ดูเลขดับล่างไปแล้วลองมาดูเลขเด่นบนกันบ้างครับเลขเด่นบนนะครับคำเตือนนะครับ ใช้ชุดตัวเลข เด่นบนให้เป็นประโยชน์นะครับถ้าดับชนเด่นของอาจารย์สมานนะครับให้คืนค่าไปเลยนะครับบ่อยครั้งนะครับที่เห็นแล้ว ตัวเลขดับมาชนชุดตัวเลขเด่นของอาจารย์สมานนี่ก็ถ้าคืนไปก็จะมีโอกาสถูกนะครับ หากว่ากันไปตามสูตรครับเลขเด่นบนสองสูตรวันนี้ของอาจารย์สมาน สูตรที่หนึ่งให้เด่นสาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับสูตรที่สองให้เด่นศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดและก็เก้า เริ่มต้นชุดเลขดับของอาจารย์สมานกับชุดนี้ครับเลขดับหลักร้อยสูตรนี้ให้เจ็ดนะครับไม่มาหลักร้อย มาดูชุดตัวเลขดับหลักร้อยนะครับสองตัวสูตรนี้ ให้ศูนย์กับสามนะครับไม่มาหลักร้อย มาดูเลขดับหลักร้อยแม่นๆอีกสี่สูตรครับที่เดินมายังไม่ผิดนะครับก็มีห้ามีแปดมีเจ็ดและก็มีสองนะครับสี่สูตรนี้ไม่มาหลักร้อยบน มาดูชุดนี้ขั้นรายการไปก่อนครับหลังจากดูเลขดับเครียดๆมาชุดตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับมาแน่เห็นแน่ครับหลักสิบหลักหน่วยบน นะครับแต่ วันที่วันที่ผ่านมาก็นั่นแหละครับเข้าหกนะครับหลักสิบ วันนี้หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับชุดตัวเลขเด่นมีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์และก็มีสองนะครับมาให้เห็นแน่นอนครับหนึ่งตัว มาดูสูตรนี้ครับเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบน สูตรนี้อาจารย์สมานให้เก้านะครับไม่มาสิบหน่วยบน มาดูอีกสูตรหนึ่งครับเลขดับทุกหลักบนเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน นะครับสูตรนี้ให้ตัวเลขห้านะครับไม่มีมาให้เห็นนะครับในหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน มาดูกันต่อครับเลขดับหลักหน่วยบนสูตรนี้ของอาจารย์สมาน ให้ตัวเลขดับ หลักหน่วยบนนะครับคือเลขหก มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลขดับทุกหลักบนนะครับของอาจารย์สมาน สูตรนี้ให้ ตัวเลขเก้านะครับเป็นตัวเลขดับทุกหลักบน มาดูเลขดับทุกหลักบนอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์สมานครับสูตรนี้ให้ตัวเลขสองนะครับไม่มาหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน มาดูชุดเลขดับหลักร้อยบนสูตรนี้ของอาจารย์สมานนะครับ ให้ตัวเลขหนึ่งนะครับไม่มาหลักร้อยบน ตามต่อด้วยเลขดับหลักหน่วยบนสี่สูตรนี้ที่ยังเดินดีอยู่ของอาจารย์สมานนะครับ มีตัวเลขดับหลักหน่วยบนสี่ตัวเลขดังนี้ครับมีสี่มีสอง มีหกและก็มีเจ็ดนะครับสี่ตัวเลขนี้ไม่มาหลักหน่วยบนนะครับตามสูตร มาดูตัวเลขดับหลักหน่วยบนสูตรที่ห้าสูตรนี้ของอาจารย์สมานครับ สูตรนี้ให้ตัวเลขหนึ่งนะครับไม่มาหลักหน่วยบน มาตามต่อด้วยเลขดับแต้ม ร้อยสิบหน่วยบนหกสูตรของ อาจารย์สมานกันบ้างครับ ดับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบนหกสูตรงวดนี้อาจารย์สมานให้ มามีศูนย์มีแปดมีห้ามีเก้า มีแปดและก็มีสองนะครับหกสูตรหกตัวเลขครับสำคัญ ตัวเลขหนึ่งคือเลขแปดนะครับ มาดูแนวทางสรุป สรุปบนนะครับของอาจารย์สมานนะครับสรุปตามชุดตัวเลขที่เหลือแล้วก็ ชุดตัวเลขแต้มรวมนะครับ ชุดแต้มรวมที่เหลือก็จะเหลือหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับแต้มรวมเด่น ชุดตัวเลขหลักร้อยก็จะเหลือสองกับสี่หลักสิบเหลือหกกับเจ็ดส่วนหลักหน่วยเหลือศูนย์กับสามนะครับอันนี้คือตัดจาก สูตรนะครับสูตร ทุกสูตรนะครับทุกใบไม่ได้เอาชุดตัวเลข ชุดตัวเลขเด่นนะครับมาคืนชีพให้นะครับ ก็นะครับถ้าเป็นชุดเด่นแล้วก็คิดตามแต้มรวมที่เหลือนะครับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบนเด่นหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับอาจารย์สมานจับให้ สี่ชุดครับตัวเลขไม่มากถ้าสูตรนี้เข้านะครับก็ถือว่าเป็นโชคกับคนที่ลงทุนไปแล้วกันครับชุดตัวเลขนะครับสี่ตัวสามตัว ตรง หรืออาจจะเป็นสามตัวโต๊ดก็ได้ก็ได้ครับไม่เยอะครับมีสี่ หก สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สามและก็สอง หก สามนี่นะครับเป็นชุดตัวเลขเด่นแล้ว ที่ได้มาสี่ชุดนี้เพราะว่าไปตัดแต้มด้วยนะครับถ้าไม่ตัดแต้มด้วยก็จะได้สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดก็จะได้เพียงแค่แปดชุดเองเท่านั้นนะครับไม่มากครับ อ่ะลองติดตามดูครับเผื่อวันนี้สูตรของอาจารย์สมานเดินดีทุกสูตรก็ น่าลองไปพิจารณาดูครับ มาดูแนวทางชุดสรุปล่างของ อาจารย์สมานกันบ้างนะครับ ก็ถ้าแต้มรวมนะครับแต้มรวมของอาจารย์สมานก็จะแต้มรวมเด่น สอง หก และก็เก้านะครับ ก็ ชุดเด่นนะครับอาจารย์สมานจับให้มีเจ็ด สอง เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณเท่านั้น อันนี้เป็นตัวเลขให้ดูย้อนหลังนะครับที่อาจารย์สมานสรุปให้ดูนะครับก่อน เอฟ ซี แฟนช่องจะหลงเคลิ้มไปกับชุดตัวเลขต่างๆที่ให้มานะครับนี่นะครับชุดสรุปของอาจารย์สมานงวดที่ผ่านมานะครับไม่เข้าสักหลักนะครับไม่เข้าสักหลักไม่เข้าสักตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวบนสองตัวล่างนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เผื่อ ก็ไม่แน่เหมือนกันครับเผื่อบางทีสูตรมันเดินดีทุกสูตรก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับทางช่องเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนช่องก็ดู หลายๆเจ้าของผลงานประกอบกันไปด้วยอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ